ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ พี่ขอมาพูดถึงเพจเพจหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าพี่ขอไม่เอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเสียหายนะครับ ตัวพี่เสียหายไม่เป็นไรนะครับ พี่ทำอะไรพี่รู้อยู่แก่ใจตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายกันนะครับ อันดับแรกนะครับ น้องสังเกตคนซ้ายมือเสื้อสีฟ้าให้ดีครับ ด้านล่าง อันนั้นคือพี่นะครับ แล้วน้องลองอ่านสิ่งที่เขาพิมพ์ครับ ปั๊มดิรัวยิกยิกเลย <laughs> ตลกไหม คือถ้าน้องดู stream พี่ ล่าสุดนะครับ น้องจะได้ยินคำคำหนึ่งที่พี่พูดบ่อยมากนั่นก็คือ ถ้าใครชอบพี่นะครับ อย่าลืมโหวตให้พี่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องโหวตนะครับ พี่พูดอย่างนี้จริงๆครับ ย้อนไปดูได้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบพี่นะครับ ก็อย่าลืมโหวตให้พี่ด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องโหวตนะครับ มีคำนี้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูได้ครับ นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่พี่มองก็คือ จะสื่อว่าหน้าตากูเหี้ย ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับ อันนี้ไม่เถียง แล้ว หน้าตาคนที่เหี้ยอย่างเงี้ย จะได้โหวตขนาดแบบ คนที่สวยกว่าใช่ไหม มึงคิดอย่างนั้นใช่ปะ แล้วมึงก็เลยหาว่ากูปั๊ม นะครับ อ้อเหรอ <laughs> ตลกเนาะ ถ้ากูจะปั๊มจริงๆอ่ะ มันไม่ได้แค่สี่ร้อยหรอกครับ อันนี้กล้าพูดเลย นะครับ มันได้เยอะกว่านั้นครับ แต่กูไม่ชอบโกงใครนะครับ แล้วมึงดูด้วยว่าสิ่งที่กูทำอ่ะ กูทำเพื่อตัวเองตัวคนเดียวหรือเปล่านะครับ ผมบอกเสมอว่า เอ้ย ถ้าพี่ได้อย่างนี้นะ พี่จะทำยังไงต่อ บอกตลอดนะครับ พี่บอกล่วงหน้าก่อนตลอด อย่างเช่น ล่าสุดที่พี่บอกว่า สมมุติว่าถ้าเกิดว่าพี่ได้ที่หนึ่ง ไม่สิ ที่หนึ่งมันอาจจะไกลเกินเกินฝันนะครับ คนที่หนึ่ง เขาอาจจะมีความพร้อมกว่าเราเยอะแยะมากมาย ก็เปิดโอกาสให้เขาไปนะครับ ส่วนเรา เราได้ที่สาม เราจะทำอะไร สมมุติเราได้ที่สาม ฟังให้ดีนะ ที่สามจากที่พี่เคยบอกในคลิปที่แล้วว่ามันได้หนึ่งหมื่น อันนี้พี่ดูผิดนะครับ จริงๆได้สองหมื่น แล้วพี่บอกด้วยนะว่าครึ่งหนึ่งพี่จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เงิน ส่วนหนึ่งก็คือสมมุติว่าได้สองหมื่น ส่วนหนึ่งหนึ่งหมื่นก็คือเอามาแจกน้องๆนะครับ แจกฟรีๆเลยครับ ส่วนที่สองก็คือเอาเงินมาเป็นต้นทุน นะครับ เข้าใจปะ ต้นทุนเพื่อเอามาขายของในเทลให้กับน้องๆคนที่ไม่มี งบเยอะนะครับ จะได้เซฟเงิน นะครับ แล้วถามว่า หนึ่งหมื่น แจกให้ได้กี่คนครับ แจกได้เป็นร้อยนะครับ เอ้า นั่นอะไรแจกได้แค่ร้อยคนเองเหรอ แล้วคุณดูผลนะครับ สมมุติว่าน้องไม่ได้โอเค น้องไม่ได้กิจกรรม หนึ่งหมื่น ถูกปะ ยังเหลืออีก หนึ่งหมื่น ที่พี่มีต้นทุนอยู่ ตรงนี้แหละครับ จะช่วยน้องๆก็คือ ของที่ราคาแพง พี่จะลดให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะครับ เพื่อให้น้องๆมีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดคนแบบ ได้ใส่ชุดสวยๆ ได้มีของดีๆใช้ ได้เล่นเทลอย่างเออแบบสนุกแบบสู้คนอื่นได้ มีของเพราะเทลเนี่ยมันเป็นเกมที่แบบต้องมีของถึงจะสู้ได้ อันนี้เป็นพูดความจริงนะ มันต้องมีของถึงจะสู้ได้ ถ้าไปเล่นตัวเปล่าแล้วไปสู้คนอื่นเนี่ย สู้ไม่ได้หรอกครับ ต่อให้เก่งให้ตายแค่ไหนถูกปะ ถูกไหม คือคนเรามันมองอยู่แค่นี้ครับว่าคนหน้าตาเหี้ย จะมีคนโหวตเยอะได้ไง ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามึงคิดว่ากูหน้าตาเหี้ยแล้วมึงกูไม่สมควร มึงก็ให้เขาตัดสิทธิ์กูไปเลยก็ได้ครับ หรือไม่ก็ให้เขาตั้งกฎไปเลยว่าคนหน้าตาเหี้ยสถุนถอย เลวระยำ หน้าตาไม่ดีไม่มีสิทธิ์ ไม่มีโอกาสไม่ได้รับโอกาสจากใครทั้งนั้น มึงก็หน้าตาเหี้ยอย่างนั้นไปใช่ไหม ก็โอเคนะ ถ้าคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่ นะครับ แต่ขอให้เป็นความจริงนิดนึงนะ มึงหาว่ากูปั๊มอ่ะ กูปั๊มตอนไหนนะครับ ถ้ากูจะปั๊มจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่นี้หรอกครับ นะ ผมทำ ผมถามว่าทำด้วย ทำเพื่อตัวเองไหม ตอบเลยครับว่าทำเพื่อตัวเอง แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมนะครับ น้องๆที่ดูพี่ประจำน้องจะรู้ดีว่า พี่เป็นคนยังไง มันอาจจะมองว่าพี่หน้าตาเหี้ยแล้วปั๊ม แล้วก็หาผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่างเดียว หน้าเงิน ถ้าเกิดว่าคุณคิดอย่างนั้น ก็ สิ่งที่ผม แจกน้องๆมาต่างๆนานาตั้งแต่ยังไม่มีเทรนเนอร์เฟชชี่ ผมแจกตลอดครับ นะ ทุกเดือนตั้งแต่ stream นะครับ ปีนี้ผมแทบจะแจกแทบจะทุกเดือนนะครับ ย้อนดูได้นะครับ ว่าแจกไปหมดไปเท่าไหร่แล้วผมเอาเงินตัวเองเนี่ย เงินที่ต้องกิน เงินที่เงินที่ต้องใช้เนี่ย เอามาแจกให้น้องๆคนที่เขาไม่มี แล้วถามว่าเฮ้ย แล้วแจกทำไมตัวเองเดือดร้อน ผมไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะเงินที่แจกเนี่ย ก็เป็นเงินที่ผมได้กำไรจากการขายของในเทล ขายไอเทมในเทลมา แล้วก็มาช่วยน้องๆนะครับ เอามาช่วยน้องๆคนที่เขาไม่ค่อยมีนะครับ น้องเขาจะได้ save ได้จากวันหนึ่งเนี่ย อ่ะ สมมุติว่าซื้อวันหนึ่งอ่ะเติมห้าสิบอ่ะ ซื้อกับพี่ห้าสิบ แล้วถ้าเกิดว่าซื้อกับพี่ อ่ะ พี่ลดให้ยี่สิบ ห้าวัน น้องประหยัดไปสองร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามาซื้อห้าวัน ครั้งละห้าสิบ น้องประหยัดไปได้สองร้อยแล้วครับ ถูกไหม พี่ไม่ได้เอาประโยชน์เข้าตัวเองนะครับ ถึงพี่ได้ประโยชน์น้องก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ ส่วนรวมได้ประโยชน์นะครับ ถามว่าพี่เป็นคนดีไหม พี่ไม่ใช่คนดีครับ พี่ก็อยากเห็น น้องๆมีของดีๆใส่ เอ่อ อยาก อยากจะบอกว่าเกมเนี้ย ไม่ มันต้องมี เอ่อ คนที่อยากจะช่วยจริงๆ ซึ่งพี่อยากช่วยมากๆนะครับ พี่พูดเลยว่า ผลประโยชน์ครับ พี่เอานิดเดียวพอนะครับ เพราะคนเราต้องกินต้องใช้ถูกไหม แต่ ที่เหลือพี่แบ่งให้ส่วนรวมหมดครับ นะ พี่ไม่เคยแบบเฮียกูจะต้องเอาหมดนะ อืม อันนี้คือความจริงที่พี่อยากจะพูดนะครับ จะมองว่าพี่หน้าเงินก็ได้นะ เพราะทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ หลักฐานทุกอย่างมีครับ นะครับ การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดนะครับ อืม นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกอยู่ ผมอยากจะบอกว่าไอ้เพจนี้เนี่ย มันใส่ร้ายตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ค่าย ที โอ ที ละ ตั้งแต่ตอนที่ผม แข่ง stage แข่งทัวร์นาเมนต์ เออ แข่ง stage นั่นแหละ ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์หรอก ดูเอาละกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับ กูเซ็นเซอร์เพจให้มึงแล้วนะ ดูครับ เอารูปผมกับเจมส์ทันไปแต่งนะครับ หาว่าผมบักอลินตอนแข่งทัวร์นะครับ นี่แหละครับ ถ้าที่กูไม่ได้ทำนะครับ มึงก็ใส่ร้ายกูนะครับ จนคนเนี่ยเขาเกลียดกู เขามองกูไม่ดีนะครับ ตอนนั้นแบบคืออยากเลิกเล่นเทลเลย คือแบบโดนด่าแบบเยอะมากอะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ มาคิดดูดีๆก็ เอ๊ะ ทำไมกูต้องยอมมันด้วยอะ ทำไมต้องยอม ถ้ามันใส่ร้ายเราอย่างนั้น เราก็ทำให้มันเห็นสิครับ จนกูต้องมานั่งทำ stream ว่ากูไม่ได้โกง กูเล่นด้วยฝีมือตัวเอง จนกูมาถึงทุกวันเนี้ย ก็เพราะเพจมึงนะ บอกไว้ก่อน ก็ต้องขอบคุณนะ ขอร้องเถอะนะ ขอ ก่อนจะว่าใครเนี่ย เออ คุณมีสิทธิ์ว่าได้ แต่ขอให้ดูสักนิดนึงนะ ไม่ใช่มึงเห็นไอ้เหี้ยนี่แม่งหน้าตาเหี้ย กูไม่ ไม่ไหวว่ะ กูอคติว่ะ กูด่าแม่งเลย กูไม่รู้ความเป็นจริงเป็นยังไง กูอยากด่ามึงกูก็ด่า กูอยากใส่ร้ายมึงก็ใส่ร้าย ใครจะเกลียดมึงก็ช่างแม่ง ไม่ใช่เรื่องของกูอย่างเงี้ย ถ้ามึงคิดอย่างเงี้ยฮะ มึงไม่อยากจะพูดถึงแบบ มึงมันก็แค่ขยะจริงๆ ถ้าคิดอย่างเงี้ยนะ มึงไม่ได้ใช้หัวคิดครับ มึงใช้ส้นตีนคิดนะ โอเคครับ ถ้ามีคำหยาบอะไรก็ฝากขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยากให้น้องๆเข้าใจสิ่งที่พี่ทำนะครับ พี่อยากทำเพื่อส่วนรวมนะครับ แค่นี้แหละที่พี่ต้องการ ไม่ได้เอาหน้าครับ พูดความจริงนะครับ จากผลงานที่ผ่านมา ถึงผลงานพี่อาจจะไม่มีอะไรดีมากมาย แต่พี่ก็ช่วยน้องๆในระดับหนึ่ง แต่มันถึงอาจจะไม่เยอะ แต่พี่ก็ช่วยนะครับ ถามว่าพี่ช่วยจริงไหม ไปย้อนดูในคลิปได้ครับ อืม มีครับ นะ พี่แจกเยอะ แจกแหลกพาหัวร้อนไปดูได้ครับว่าแจกเท่าไหร่แล้ว แล้วคนที่มาช่วยแจกเนี่ย ก็มีครับ มีน้องเอออยากช่วยแจกโอเค ก็เข้ามา น้องเอ็กซ์อยากช่วยแจกโอเค ขอบคุณมาก ก็เราก็ช่วยกันในสังคมของเทลนะครับ แค่นี้แหละที่พี่อยากจะพูดนะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนหรือเปล่าแต่ พี่อยากจะบอกว่าคนเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเป้าหมายนั้นสมมติว่าพี่ลง ไม่ใช่สมมติหรอกพี่ลงไปแล้ว พี่เห็นว่าความหวังพี่อ่ะ มันมีจากร้อยนะพี่มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็มีค่านะครับน้อง น้องอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับคนเราอย่าท้อครับ นะ ไม่สิท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ จำคำนี้ไว้นะครับ ต่อให้มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องสู้ครับ นะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงและถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่ครับเราไม่จำเป็นต้องเสียใจครับ นะครับ แค่นี้แหละครับถ้าใครชอบพี่โหวตให้ได้ครับถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องโหวต ตามนี้เลยนะโอเคครับขอบคุณน้องๆมากครับที่ทนฟังพี่มา ก็ สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า พี่ทำเพื่อตัวเอง และส่วนรวมแค่นี้ที่อยากจะพูดนะครับ แค่นี้ที่อยากจะพูดแต่เขาพูดเยอะเลยนะครับ ตามนั้นแหละครับก็แล้วแต่น้องๆจะเก็บไปคิดนะว่าพี่ดีหรือว่าพี่เหี้ยที่พี่หน้าเงินอะไรก็แล้วแต่น้องนะครับ ครับ การกระทำกับคำพูด น้องจะเชื่อแบบไหน ก็อยู่ที่น้องครับ บ๊ายบายครับ